สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ วันนี้พามาส่งงานกันที่จังหวัดจันทบุรีจ้า ขอบคุณคุณป๊อปมากนะคะ ที่ให้เราได้ทำสระว่ายน้ำสวยๆ น้ำใสๆแบบนี้ให้เลย สระนี้นะคะขนาดกว้าง 4 เมตรนะคะ แล้วก็ยาว 10 เมตรค่ะ มีที่นั่งแยกโซนสระเด็กตรงนี้ด้วยนะคะ และก็หัวนวดจากุชชี่แรงๆแบบนั้นเลย สระนี้เป็นสระน้ำล้นนะคะ ปูด้วยกระเบื้องหินธรรมชาติสีขาวๆแบบนี้นะคะ จิ๊กซอว์หน้าน้ำล้นแบบนี้เลย ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากให้เราไปทำสระว่ายน้ำสวยๆให้แบบนี้นะคะ ติดต่อเราเข้ามาได้เลยค่ะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ เราจะไปมอบความสุขให้ท่านถึงบ้านเลยจ้า วันนี้ลาไปพร้อมกับสระสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ